เชิญเลยครับน้องกวาง เนี่ยแหละจ้ะคอนโดพี่
นั่นไงพาสาวมาที่คอนโดจริงๆด้วย แทงหวยไม่ถูกแบบนี้ว่ากู
ทีนี้เชื่อได้ยังว่าพี่อยู่คอนโดกับน้องสาวพี่ไม่มีแฟน
แล้วคนนี้ใครอะคะ
นั่นแหละน้องพอใจน้องสาวของพี่จ้ะแต่ว่าตอนนี้เขาไม่อยู่เขาไปเที่ยวหัวหินกับแฟนเขาอะ
อ๋อ
ทีนี้เราจะไปห้องของน้องกวางได้หรือยังจ๊ะ
กวางเปลี่ยนใจแล้วค่ะ กวางคิดว่า กวางจะนอนห้องพี่คืนนี้ ห้องน้ำอยู่ทางไหนคะ
ห้องน้ำทางนู้นค่ะ เชิญครับ จะค้างเลยวะ เอาไงดีวะเนี่ย ที่บอกว่าจะมา drop ของให้พอใจนี่หว่า จะไปฝากไว้ที่มินิมาร์ทหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดถึงขั้นขึ้นมาบนห้องนี่ ซวยเลยนะเว้ยต่อ
ใช่
ตกใจหมด นี่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เพิ่งโทรคุยกันบอกว่าอยู่ที่มินิมาร์ทแล้วอยู่ดีมาโผล่บนนี้ได้ไงวะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยโทรเช็คนะคะว่าพี่อยู่ที่ไหนอ่ะวันนี้โทรเช็คซะงั้น พี่ก็เลยขึ้นมาดักรอว่าน้องต่อจะพาสาวมาที่ห้องเหมือนอย่างที่พี่คิดไว้ไหม
มาดักรอหรือว่ามันนอนเล่นอู้งานอยู่บนนี้อยู่แล้วไม่ทราบ
แหม ฉลาดทันกันเลยนะเราเนี่ย
และฉลาดยิ่งกว่านั้นอีกรีบๆเลยมา เอาไปก่อน300และปิดเรื่องนี้ไว้ให้เงียบกริบอย่าให้หลุดออกมาแม้แต่คำเดียว
แต่ถ้าไม่มีใครดูต้นทางเวลาที่น้องทิพย์มาที่มินิมาร์ทนะน้องทิพย์อาจจะเผลอขึ้นมาที่ห้องก็ได้นะคะ
แม้มันต่อรอง
แค่พูดไว้เฉยๆ
ได้ อีก200เป็น500ทำยังไงก็ได้อย่าให้ทิปขึ้นมาวันนี้เด็ดขาดโอเคไหม
ตามนั้นเลยค่ะ
โอเค
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สาวของพี่ต่อเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะพี่เป็นเมีย
มีเบอร์อะไร แม่บ้านครับชื่อพี่ก๊อฟนะครับ
ค่ะตอนนี้เป็นแม่บ้านแต่อดีตเคยเป็นเมียค่ะ
ถ้ายังไม่เลิกเล่นจากแม่บ้านจะกลายเป็นอดีตแม่บ้าน
อย่าบอกนะคะว่าน้องต่อจะยกฐานันดรพี่ขึ้นเป็นเมียอีกแล้วอ่ะ
กูจะไล่มึงออกได้แหละ
อุ้ยงั้นตามสบายเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวยจังเลยค่ะ
อย่าไปถือสานะครับผมอยู่กันมานานครับก็ชอบหยอกล้อเล่นกันเหมือนพี่น้องแบบนี้แหละครับ
อืม ค่ะ
น้องกวางอยากจะดื่มอะไรไหม
ไม่ค่ะ กวางอยากอาบน้ำมากกว่า
อาบน้ำ ได้สิงั้นเดี๋ยวเข้าไปอาบในห้องนอนพี่ก็ได้ นะครับ
ค่ะ เออ พี่ต่อคะ
ครับ
ไม่ต้องตามกวางมาก็ได้ค่ะ พี่ต่อรอกวางที่ โซฟาแล้วกัน แล้วก็ อย่าลืมปิดผ้าม่านด้วยนะคะ
ครับ ที่โซฟาเลยวะ เอาวะ เปลี่ยนฟิลปิดม่านด้วย
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป